ยเว้ย
Open up the sky!
เฮ้ย
อุ้ย
Enemy down.
เชี่ย no scope ว่ะ
Molly!
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
Spike planted.
อุ้ย
อะไรวะ
กู no scope กู no scope ทะลุเข้าหัว อันนี้จริง
ใช่เหรอ
อันนี้จริง
ซ้าย
One enemy remaining.
โนโควาโนโควา
สองตัวน่ะ
ซ้ายอีกยาวเลยยาวยาว
สามตัวน่ะ
ยาวยาว
เออรู้แล้วรู้แล้ว
กูเลย defusing bro
It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
มันพิมพ์อะไรอ่ะ how can see
คือมึง มึงเห็นกูได้ไงประมาณนั้นเหรอ How แบบได้ไงประมาณนั้น ใช่ ถ้ามันจะแปลมันแปลได้สองแบบนี่ ระดับวิธีแล้วก็แบบเฮ้ยมองเห็นกูได้ไงประมาณนั้น
Going up.
ปาแฟใส่หน้าตัวเองเหี้ยเจริญที่ไหน
Walk it off, G.
I know exactly where.
โอ้ยเหี้ยเพื่อนต้องปิดไอ้สัตว์
One enemy remaining.
นะ
ยืนยืนช็อปน้อยทีอ่ะเพื่อน
Down.
ไม่ได้ยินช็อป
ตายกันหมดแล้ว
Out of charges.
Spike planted.
กูยิงระเบิดไฟเอ้ยตายเฉย
One enemy remaining.
อุ้ยอุ้ย ควิกโคบว่ะ เฮ้ยแต่กูเข้าไม่ได้
ตัวเดียว เล่นเล่นเล่นเลย
Out of charges.
เอ้ยกดเมาส์ เมาส์สิ กูอยู่กูอยู่กูอยู่กูจะเสร็จแล้ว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 อ้า
Screw you hope for.
ตายเฮีย
บอกกูยืนช็อปน้อยเฮีย
Out of charges. Finally off the road.
อยากจะรู้มัน
มึงยืนช็อปไปเฮียโอเค
ไม่ได้ยืนช็อปแค่ยืนให้มันดูเฮ้ยแค่ยืนเลือกไอ้เหี้ยไม่ได้ช็อป แค่นั้นไม่เท่าไหร่ต้องใช้ operator
โอเปอเรเตอร์
operator แต่ที่รู้นะ กูตกเหี้ย
มึงให้กูฆ่ากูเลยเหรอเออเดี๋ยวเรา
ชุบชุบชุบแล้วก็วาง
เตือนนะให้กูอยู่บีคนเดียว
แล้วก็ กูเลือกทรงเพื่อนมาง่ายใจนี่นั่นไงกูว่าแล้ว
Smoke's down.
All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it.
Off your feet! Beacon down.
Nowhere to run!
บีกันไหม
ยิงทะลุไม่ง เฮ้ย ใครแม่งบังกูวะ มองไม่เห็นได้ บังกูใช่ไหม
Spike planted.
กูบังมั่งไอ้เหี้ย
Come here. What the fuck?
อุ้ย
ไอ้เคสะบัดอ่ะไปบีไอ้
เอาละเบีย
Ladies and gentlemen, may I present to you Mister Charlie Puth on keys.
เอ็กคืออะไร
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
อย่าเข้าอย่าเข้า อยู่ใน กูเลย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 
ทันปะวะ
ทัน
Sorry to spoil the party.
หลอกเกิน
ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงไหนอีกวะตรง นี้หนึ่งแล้วก็ตรง นี้
Cut him down to size. Smoke's down.
Sorry, my bad. อุ้ย มิก เอ้ยหลัง
โอ้โห The fuck? โทษที
ลบอะไร
ไม่อยากโยนหรอกนะแต่มันเป็นปืนถนัดอะ
คืออะไรวะ
เอาไปเลเตอร์
เยลลู
ไซเฟอร์ดิ
แล้วแต่อุ้ยกูเลือกอมกูเลือก การ์ดโค้ดเลสอะไรวะ
เอาเฉย จ้างไซเฟอร์ระดับห้า
อ้าวมึงจ้างไซเฟอร์เหรอ
เออ
กินส้มเหรอไอ้ตัวกินส้ม
เอาชาตินี้ของกูสะท้อนปะ
สะท้อนดิเฮีย
สะท้อนเดย์
เออเดี๋ยวลองปิดปิดไมค์ดูของมึงก็สะท้อน
คนไทย
สะท้อนเดย์เฮีย
สะท้อนเด็กที่
โอ้อีก
ไม่ skill มึงเหรอไม่ใช่เหรอ
skill ใครล่ะครับ
เอาแล้วที่นี่ตัวอะไรอ่ะ
Camera taken out.
ไฟมาตอนแรกแม่งโผล่ไฟมาเดียวแม่งแล้วไฟดับปุ๊บแม่งโผล่มาอีกสองไอ้สัส
สองตัวสว่ากับไอ้นี่อยู่
Here.
อ่า On ping right?
สองวิ
เข้าไหม
ยัง ยังไม่หนีเลยด้วย
เดี๋ยว
Oh my god.
One enemy remaining.
ดูนะ นัดละหัว ตัวแรก
แน่ไม่เย็ด
Sorry, my bad.
Spike planted.
On site two. มึงไม่ยิงไอ้ข้างหลังเหรอ
One enemy remaining.
เฮ้ยกล้องเขาเลยกล้องเขาเลย
อะไรวะกูต้องทำไงกับมัน
Last player standing.
โอ้ย
หมดหมดขวาขวา
ไม่
เฮ้ยกลับมาจุดเดิมไปจัด
เอ้ยเชี่ย
ไอ้กล้อง
จัดเลย
Nice bro.
ผมไปกด E โทษที ไม่ กูรู้ไง กูเห็นจุดแม่งพอดี
เดี๋ยวลูกเอาเรื่องวะ main Phoenix ปะครับ
ที่มึงยังบอกมันดีไม่โดนเลย
มันบอกกูยิงไม่โดนว่ะ
Where you from guys?
เฮ้ยเชื่อ
Oh my
ถมดีมันถมดี
Cage triggered.
ตัวสองศูนย์
โอ้เรียบร้อยเฮ้ยไปกล้องไปเร็วเอ้ยมีท็อปสกิปนะ
หมดที่อะไรด้วยวะไม่รู้อะ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องย่อไปเลยมันอยู่นู่นแล้วเฮ้ยมันไม่ได้อันติไว้วะ
ฆ่าบ่อย
อันติต้องกด
ไม่ตายเลย
ศพปะเออวะอันติกดกับศพปะใช่ปะ Nice shot.
One enemy remaining.
Nice.
แม่แม่งหัวอย่างเดียวเลยว่ะเพื่อนอะ
แม่งห่วยเลยเหรอ
Spike defused.
ยิงสักจัดเลยเฮ้ยลงลงไปแพ้เลยได้ปะ
One enemy remaining.
ไงเยโดได้สองอ่ะ แตก
เมื่อกี้เฉียดนั่นน่ะมึงเห็นนะ
อืม
แม่งยิงข้างกันเลย
ได้อีกสองอ้าวแตก
บอม
ไอ้เหี้ยสกู
เออ เอออยากดีกว่าอ๋อเอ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 อยังยังมึงห้ามกูเก่งนะไม่เอาแล้ว
สัตว์
เฮ้ยแฟนมาเอ้ย
วิ่งเลยวิ่งเลย
อ้อมมึงเพื่อนมันอ้อม
ซ้าย
เจอนะเจอนะเจอนะ
You will not kill my ally.
รอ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 ยิงกระบาลมัน
เปล่าอุ้ย
ไม่ได้ว่ะ
ถ้าเมื่อกี้ฆ่าได้คือไอ้นี่แฮกแล้วนะ เพื่อนเรามันมันเก่งเกินไปว่ะเออลองแฮกกับทีมเองได้ไหมอะแม่งหันไปทนายเขาแล้วหันมาพบอีกตัวหนึ่ง
Where you are. Cage triggered.
One enemy remaining.
โอ้ยเชี่ยกู
Planted the spike. Cage triggered. Found you. I saw your secrets. They made you weak.
ชาร์จว่ะเฮียชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
Planted.
แม่งเอ้ยไอ้ไซเบอร์แม่งเปิดติวเลย
อ๋อกูเห็นแล้วมีกล้องวงจรปิด
ข้างบนน่าจะมีตัว
อ่าอ่า
เอ้ยน่าจะมาข้างบนสองตัวเลยเพราะทางไอ้นั่นปิดอยู่
One enemy remaining.
You were a
Nice.
Attackers win.
เฮ้ยเว้ย
Open up the sky.
อุ้ย
อุ้ย
Enemy down.
เฮีย no scope ว่ะ
Molly.
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
Spike planted.
อุ้ย
อะไรวะ
กู no scope กู no scope ทะลุเข้าหัว อันนี้จริง อันนี้จริง
ซ้าย
One enemy remaining.
โนโควาโนโควา
สองตัวน่ะ
ยาวเลยยาว
สามตัวน่ะ
ยาวยาว
เออรู้แล้วรู้แล้ว
กูเลย defusing bro
โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับไลฟ์หน้านะครับวันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว